สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่
สถานีรถไฟเชียงใหม่
วันนี้พวกเรามีรถทริป 3 วัน 2 คืนนะคะ โดยเริ่มออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปยังจุดขุนตาล แล้วก็เดินทางไปยังจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ โดยพวกเรานะคะเดินทางทั้งหมด 8 คน เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกของเรากันเลยค่ะ โดยเริ่มที่
มิวค่ะ
เออ
นัทค่ะ เดียค่ะ มิวค่ะ อิ๋มค่ะ
ตางค่ะ
จีจี้ค่ะ
และดิฉันเอิญค่ะ แล้วเราไปขึ้นรถไฟกันเถอะค่ะ รถไฟแล้วค่ะ จ่ายค่าตั๋วเท่ากัน แต่ว่าเรายืนจะนะเต็งนิ่งนิ่งนิ่ง first class ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟขุนตาลแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่อุทยานแห่งชาติขุนตาลนั่นเองค่ะ สนุกมากไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะ ทำไมทุกคนไม่ยิ้มแย้มเลย
จะไปดูอุโมงค์ไหม ดูอุโมงค์ไหม
ไปไหม เราจะไปดูอุโมงค์ขุนตาลกันนะคะ ที่เรื่องชื่อใช่ไหมคะคุณเดีย
ใช่ค่ะ
บ่มีเสียงเฮฮาเลยอะ <laughs> โอ้ยแม่คองแม่คอง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนหลังกระบะค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลนะคะ ไปกันเลย เตรียมที่นอนเสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันต่อ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไป จุดชมวิว และเพื่อน ข้างหน้าเรา ก็จะไป น้ำตก ซึ่งตอนนี้เราเคว้งคว้างในป่า นะคะ ตอนนี้นะคะ ทีมฝั่ง ที่ไปดูจุดชมวิวนะคะ เราก็เริ่มท้อแท้แล้วค่ะ เริ่มท้อแท้แล้วค่ะไหวไหมคะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
สู้ๆนะคะ บรรยากาศดีมาก น้ำหนักพวกหนูลงไปแล้ว5 โลค่ะ
เข้าผมชันหน่อย
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ จุดพักระหว่างทาง อาจจะมีเสียงหอม
ค่ะนี่นะคะเราก็จะไปเส้นทางน้ำตกตาดเหมยกันค่ะ ซึ่งเราจะเดินเข้าไปในเส้นทางที่รกนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ต้องรีบกลับออกมา 4:30นะคะ
สวยมาก เลิศมากจริง เรามาเดินถึงใกล้ถึงแล้วเหลืออีก2 กิโล
วิ่งสมมติได้ไงว่าเลย
เหลืออีก2 กิโลเพราะว่าตอนนี้ไฟมันบอกว่า อีก 2,000 เมตร เลย แล้วเราเดินมาตอนนี้เราเดินมา1 กิโลละ ใช่
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นคะ
กระเป๋าขาด กระเป๋าขาดค่ะ สอง
กระเป๋าค่ะกำลังจริงค่ะ
น้ำตกตาดเหมยเป็นไงอะสภาพเนี้ย ถึงแล้วถึงน้ำตกตาดเหมยแล้ว ตอนนี้ยมจริงขาสั่น ตอนนี้กินข้าวเย็นค่ะ พี่หญิงอร่อยไหมคะ
ได้
พี่หญิง
เฮ้ยต้องรีวิวซาลาเปา
เออรีวิวซาลาเปาเป็นไงคะ รีวิวซาลาเปาลูกเท่าไหร่คะพี่มิว
15 บาท
15 บาท
เยี่ยมยอด ราคา จับและต้องกินได้
กินเพื่ออยู่
6 โมงครึ่งเดินทางไปสถานีรถไฟขุนตาล
คนสวยจองตั๋วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันทำไมใกล้จังเลย วันนี้ไป
วันนี้เราเริ่มต้นวันที่ดี เราได้ตั๋วค่ะ
ก็คือถ่ายแบบว่าเหมือนวิก vlog วิกเลยอะ
เออ
ถ่ายแบบ vlog วิกเลย
ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7 นาฬิกาเราได้ตั๋วไปแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ตื่นฟรีค่ะทุกคน
แล้วถึงลำปางกี่โมงคะ
เราจะถึงลำปางประมาณ8 โมงครึ่งนะคะ
โอ้โห8 โมงครึ่งแล้วมันมีแผนไปไหนต่อเลยคะพี่
เราจะไปกินของอร่อยลำปางค่ะ นี่
อะไรเอ่ย
เซอร์ไพรส์ ตอนนี้เราอยู่ลำปางแล้วค่ะ
Yeah, baby.
ตอนนี้เราอยู่ที่ผาหอบไปพายเรือกันค่ะ ล่าสุดค่ะ
Yeah, baby.
ตอนนี้เราถึงบ้านพักที่อุทยานแจ้ซ้อนแล้วนะคะ
ลื่นจริงลื่นจัง
เช้านี้เราตื่นมาอยู่ที่น้ำพุร้อนแจ้ซ้อน ต้มไข่กันค่ะ
เอาตอกต่อก่อน
อันนี้คือ
คือไข่ เขาบอกว่าถ้าต้ม 15 นาทีแล้วไข่ขาวข้างนอกมันจะเหลว แล้วก็ไข่ข้างในสีแดงมันจะแข็งค่ะ ซึ่งจริง เดี๋ยวเคลียร์ให้ดู นี่ เห็นไหมคะว่าไข่แดงมันจะเป็นก้อนๆยังเห็นได้ชัด เลิศมาก
วันนี้วันที่3แล้วเรามาแวะกินข้าวก่อนที่เราจะไปสถานีลำปางกัน
โอเคค่ะ มากินร้านไหนคะตอนนี้
ร้านอาหาร ไตรคูณค่ะ
ใจคุณ
ชมวิว
เออชมวิวชมวิวค่ะชมวิว โอ้
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ เยอะมาก
อร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้กิน
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่นะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟลำปางแล้วค่ะกำลังต่อแถวซื้อตั๋ว แต่ว่าเหลือ 20 ที่เท่านั้น
เรื่อยๆเนาะ
สรุปตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่นัทสรุปเราไม่ได้ตั๋วรถไฟค่ะ เราก็จะหาทางอื่นในการกลับเชียงใหม่ให้ได้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะหาวิธีได้หรือเปล่า ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ยังไงนะคะตอนนี้
เรานั่งกระบะกลับเหมือน เอาใหม่
นั่งกระบะกลับเชียงใหม่
2 ชั่วโมง
ใช่ไหม
ตั๋วเต็ม ตั๋วเต็ม ขนาดมาก่อนเวลาตั้ง 2 ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันค่ะ เย้